นี่คือชุดรับแขกอีโบนี่จะประกอบด้วยโต๊ะกลางกระจกเก้าอี้หนึ่งที่นั่งสองตัวค่ะสองที่นั่งอีกหนึ่งตัวนะคะเราจะมาดูที่คุณสมบัติของโต๊ะกลางกระจกก่อนนะคะขนาดโต๊ะกลางกว้างแปดสิบเซนนะคะลึกห้าสิบเซนสูงอยู่ที่สามสิบเก้าเซนติเมตรเลยทีเดียวส่วนโครงขาผลิตจากเหล็กกลมคุณภาพสูงนะคะสีดำทนทานไม่ลอกล่อนส่วนหน้าโต๊ะของเราจะเป็นกระจกนิรภัยสีดำค่ะความหนาอยู่ที่ห้ามิลเลยทีเดียวค่ะจะบอกว่างานดีงานสวยจริงๆค่ะจะมาดูส่วนเก้าอี้ของเราบ้างนะคะจะมีหนึ่งที่นั่งสองตัวนะคะแล้วก็สองที่นั่งหนึ่งตัวค่ะโครงเก้าอี้นะคะก็จะเป็นเหล็กหนากลมเหมือนกันค่ะความหนาอยู่ที่เก้ามิลเลยทีเดียวส่วนพนักพิงและที่นั่งนะคะเราจะเป็น พี พี ฉีดขึ้นรูปค่ะเราจะตกแต่งที่พักแขนเลียนแบบลายไม้นะคะมาดูขนาดของเก้าอี้หนึ่งที่นั่งก่อนนะคะความกว้างอยู่ที่ห้าสิบสี่เซนสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนค่ะส่วนที่นั่งจะกว้างอยู่ที่ห้าสิบสี่เซนนะคะลึกอยู่ที่ห้าสิบเซนค่ะมาดูเก้าอี้สองที่นั่งกันบ้างภาพรวมนะคะพนักพิงค่ะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าเซนสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะคะส่วนที่นั่งนะคะจะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าเซนลึกห้าสิบเซนค่ะเราจะมีปุ่มปรับระดับทุกตัวนะคะแม้กระทั่งโต๊ะกลางแล้วก็เก้าอี้สำหรับพื้นไม่เท่ากันค่ะงานดีดีไซน์เก๋แข็งแรงระบายอากาศได้ดีน้องหญิงแนะนำเก้าอี้รุ่นนี้เลยรับน้ำหนักได้จุๆต้องชุดรับแขกอีโบนี่เท่านั้นค่ะ